วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องแมวที่บ้านให้ฟังครับ ชื่อเจ้าเหมียว หน้าตาน่ารัก ขนปุย แต่สิ่งที่ทำให้ผมอึ้งคือความสามารถในการกระโดดของมัน วันนั้นผมกำลังวางขนมแมวไว้บนตู้เย็นสูงๆ เพราะกลัวมันกินเยอะเกินไป พอหันหลังกลับมาเท่านั้นแหละ เจ้าเหมียวกำลังนั่งเลียปากอยู่บนตู้เย็นซะงั้น เฮ้ย เหมียว ขึ้นไปได้ไงนะ ผมถามด้วยความตกใจ เจ้าเหมียวทำหน้างงๆ เหมือนจะบอกว่าก็แค่กระโดดเองนี่นา ผมเลยลองวัดความสูงของตู้เย็นดู ปรากฏว่าสูงเกือบ 2 เมตร ซึ่งสูงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะมาก ปกติแมวตัวอื่นที่เคยเลี้ยงมา ไม่เคยทำได้แบบนี้เลย หลังจากนั้นผมเลยเริ่มสังเกตเจ้าเหมียวมากขึ้น ปรากฏว่ามันกระโดดขึ้นไปบนที่สูงๆ ได้เก่งมากจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นชั้นหนังสือ ราวผ้าม่าน หรือแม้แต่หลังคาบ้าน สรุปคือผม underestimate ความสามารถของเจ้าเหมียวไปเยอะเลย ใครเลี้ยงแมวอยู่ ลองสังเกตดูดีๆ นะครับ บางทีพวกเขาอาจจะมีความสามารถพิเศษที่เราไม่เคยรู้ได้